ลดสุดปัง รับปีใหม่สุดเฮงกับงานโชควัฒนา ลดแรงรับปีมังกร วันที่ 17-27 มกราคมนี้ ยกขบวนสินค้าราคาลดแรง อาทิ ปูน ราชสีห์ซุปเปอร์ แลกซื้อ 67 บาท หลังคาเหล็กเมทัลชีตเริ่มต้นเมตรละ 57 บาท ยิปซัม 9 มิล ขอบลาด ขนาดเมตรยี่คูณ2เมตร4เพียง 97 บาท ออโตแม็กเครื่องเจียร์4นิ้ว 500 วัตต์ เพียง 667 บาท หน้าต่าง 2 บานเลื่อนมีมุ้ง พร้อมเหล็กดัดขนาดเมตรคูณเมตร 10 เพียง 1,997 บาท ตอกย้ำความคุ้ม ลุ้นมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกูปปี้1คันช็อปครบรับของสมนาคุณ พร้อมแลกซื้อสินค้าต่ำกว่าทุน และส่งฟรี 27 กิโลเมตร ห้ามพลาดวันที่ 17-27 มกราคมนี้ ที่โชควัฒนาเขาฉกรรจ์ สอบถามโทร 037 247 400 081 945 6808